อ่าสวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวิชาหน้าที่พลเมืองกับครูพัชรีนะคะ อ้าวคราวที่แล้วใครพอจะจำได้บ้างคะว่าเราเรียนเรื่องอะไรไป ค่ะคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องวัฒนธรรมและการเปลี่ยนแปลงนะคะอ่าเราก็พูดกันถึงเรื่องของประเภทของวัฒนธรรม คือวัฒนธรรมทางวัตถุกับวัฒนธรรมที่ไม่ใช่ทางวัตถุนะคะ การเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมไปตามกาลเวลานะคะ แล้วก็คุณค่าของทางวัฒนธรรมที่แตกต่างระหว่าง กลุ่มคนในสังคม นะคะ ความแตกต่างทางวัฒนธรรม ในเรื่องของอาหารการกินในแต่ละภาคนะคะ การเรียกชื่ออาหารและผลไม้ก็มีในแต่ละภาค ความแตกต่างทางด้านศาสนานะคะ ความแตกต่างทางด้านการแต่งกายนะคะอ่ะแล้วก็อีกอันนึงที่เราจะมาเรียนวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของ มารยาทนั่นเองนะคะ มารยาทไทยนะคะ คนเราเนี่ย อ่าเกิดเป็นคนเนาะแล้วในสังคมไทยเราเนี่ยเขาก็ อ่าจะยึดติดกับเรื่องของมารยาทจะเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าเราอยู่ใน สังคมโดยรวมนะคะ เราอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะ เพราะนั้นเรื่องของกิริยามารยาทก็ต้องเป็นอันดับหนึ่งนะคะ เราเคยได้ชื่อว่าเป็นสยามเมืองยิ้มนะคะ เจอเป็นคนที่คนไทยเป็นคนที่มีอัธยาศัยดี รู้จักไม่รู้จักทักเขาไปหมดนะคะ แต่ทักในที่นี้คือ มอบไมตรีจิตที่จริงใจให้นะคะะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าความหมายของมารยาทไทยนั้นหมายความว่าอย่างไรบ้างนะคะะเดี๋ยวเรามาพบกันค่ะ ค่ะอย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะว่าเราเนี่ยอาศัยอยู่รวมกันในสังคม เราก็จะต้องมีการติดต่อสื่อสารนะคะ หรือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆเนี่ยร่วมกับบุคคลอยู่ทั่วๆไปนะคะ ซึ่งมารยาทก็คือวัฒนธรรมอย่างหนึ่งนะคะ ที่มีความสำคัญแล้วก็เป็นแบบแผนนะคะ ขอให้คนในสังคมเนี่ยนำไปปฏิบัตินะคะ เพื่อช่วยสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ รวมถึงช่วยให้คนในสังคมเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ ความหมายของเอ่อมารยาทไทยนะคะ ก็หมายถึงกิริยาวาจาที่สุภาพนะคะ เช่นพูดจาอ่อนน้อม นะคะ พูดจาไพเราะนะคะ พูดจาหวานหูนะ ทำให้คนฟังเนี่ยเกิดความรู้สึกที่ดีต่อเรานะคะ พอใครได้ยินได้ฟังก็จะชื่นชอบนะคะ ไม่มีใครหรอกเนาะที่ชอบคนพูดจาไม่เพราะนะคะ ทุกคนก็ต้องการคนพูดจาเพราะ ถ้าเราอยากให้ใครพูดจาเพราะกับเรา เราก็ต้องพูดจาเพราะกับเขาถูกต้องไหมคะอ่านะคะ เมื่อเราปฏิบัติแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบแผนให้ เราเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้อย่าง ตามกาลเทศะได้ด้วยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะมาดูความสำคัญนะคะ ความสำคัญของมารยาทนะคะ มารยาทของเรานี้ ถ้าเราเป็นคนมีมารยาท เป็นคนที่พูดจาไพเราะอ่อนหวานกิริยานอบน้อมนะคะ ไม่โอ้อวด คนก็จะชื่นชอบเรานะคะ แล้วก็ ทำให้คนรอบข้างเนี่ยอยู่แล้วมีความสุขนะคะ อันที่สองค่ะ ช่วยกำหนดแบบแผนพฤติกรรมและการปฏิบัติต่อกัน อย่างสมัยก่อนนะคะ เราอาจจะ ทักทายปราศัยกันนะคะ แบบเองมาเองว่าไงค่ะว่างั้นอะไรแบบนี้ แต่พอการเวลามันผ่านมาเทคโนโลยีต่างๆก็ผ่านไปนะคะ มีความเจริญก้าวหน้าในหลายๆด้านนะคะ รวมถึงสังคมไทยด้วยนะคะ ก็มีการติดต่อค้าขายกับ คนจำนวนมากนะคะ แล้วก็มาจากต่างถิ่นนะคะ วัฒนธรรมเราก็ต้องมีการเปลี่ยนปรับให้เข้ากันนะคะ เราก็ต้องมีการช่วยกัน คิดค้นอย่างเมื่อก่อนเอาทานข้าวก็ใช้มือเปิบใช่ไหมคะ แต่พอมาปัจจุบันนี้ นะคะ ชาติตะวันตกเข้ามานะคะ เราก็ต้องทำไมคะ ปรับให้ทันยุคทันสมัยเพื่อไม่ให้เขาหาว่าเราเป็นคนล้าหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาช่วยกันกำหนดแบบแผนกิจกรรมที่จะทำให้ การอยู่ร่วมกันในสังคมของเราเนี่ยเป็นไปอย่างมีกฎระเบียบขึ้นนะคะทำให้ คนเขามองว่าเราเป็นคนมีมารยาทนะคะ อันที่สามสะท้อนถึงพฤติกรรมและการปฏิบัติที่ดีงาม สมัยก่อนนี้เราได้ ชื่อว่าเป็นสยามเมืองยิ้มนะคะ เพราะคนไทยยิ้มง่ายอารมณ์ดีนะคะ ทักทายเขาไปหมดนะคะ ทักทายเขาไม่รู้จักไม่รู้จักก็ทักทายโดยการอ้าว มีน้ำดื่มไหมหิวไหมอ่ะเราก็จะเชิญถ้าใครมาบ้านเรานะคะ ส่งเสริมบุคลิกภาพค่ะ อันที่สี่นะคะ ก็จะมีการส่งเสริมบุคลิกภาพถ้าเราทำตัวให้ ถูกกาลเทศะนะคะ การยืนการเดินการนั่งการนอนเหล่านี้นะคะ ก็เป็นมารยาทเหมือนกันนะคะ เมื่อเราเป็นคนมีมารยาทมันก็จะส่งเสริมบุคลิกภาพเราให้เป็นคนที่น่าเชื่อถือน่าเคารพนะคะสำหรับคนที่เห็นเรานะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ส่งเสริมบุคลิกภาพได้แล้วยังเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะคะ ถ้าเราจะเห็นในทุกวันนี้นะคะ เห็นไหมคนไทยไปไหนยกมือไหว้ ต่างชาติเขารู้เลยถ้ายกมือไหว้นี่ประเทศไทยแน่นอน เห็นไหมคะ กีฬาโอลิมปิกเรานะคะ ก็เพิ่งได้เหรียญทองมาเนาะจากเทควันโด ก็ยกมือไหว้ เห็นไหมเขาก็ชื่นชอบนะคะ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมอะไรอีกอย่างหนึ่ง ต่อไปค่ะ ช่วยให้สังคมมีระเบียบแบบแผน เพราะทุกคนจะต้องปฏิบัติตาม ถ้าสังคมไหนปฏิบัติตามกฎมารยาทแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้สังคมนั้นมีความสุขอยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นนะคะ อ่ะ มารยาทของไทยนั้นนะคะก็มีหลายอย่างยกตัวอย่างเช่นการแสดงความเคารพนะคะการแสดงความเคารพของไทยก็มีหลายแบบหลายอย่างมากนะคะก็ได้แก่การไหว้การกราบนะคะการไหว้พระนะคะก็ควรแสดงด้วยความนอบน้อมนะคะก้มศีรษะให้มากที่สุดนะคะการกราบพระรัตนตรัยหรือว่ากราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะก็คือกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ก็คือนั่งคุกเข่านะคะก้มลงกราบนะคะเข่าสองหน้าผากสองเอ่อโทษค่ะเข่าสองข้อศอกสองหน้าผากหนึ่งก็เรียกเบญจางเบญจางแปลว่าห้านะคะการกราบผู้ใหญ่ที่เคารพก็เช่นพ่อแม่ครูญาติผู้ใหญ่ให้กราบหนึ่งครั้งไม่แบมือนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดของการไหว้การกราบ กันนะคะเอ่อเดี๋ยวครูจะมีวิดีโอของกระทรวงวัฒนธรรมมาให้นักเรียนได้ศึกษานะคะแล้วก็ นำไปปฏิบัตินะคะเราจะได้ ทำอ่ากิริยามารยาทที่ถูกต้องที่ที่ ใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็เมตตานะคะ อ่าเมื่อสักครู่พูดถึงการไหว้แล้วนะคะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะการไหว้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีวิดีโอของกระทรวงวัฒนธรรมให้นักเรียนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะการไหว้เนี่ยมีหลายระดับนะคะทีนี้มาดูการยืนก่อนค่ะนักเรียนการยืนนั้นนะคะก็คือโดยทั่วไปแล้วเราก็จะยืนตรงเท้าชิดหน้า นะคะเท้าชิดหน้านี่ตั้งตรงปล่อยมือไว้ข้างลำตัวแต่ถ้านักเรียนยืนกับผู้ใหญ่ล่ะคะนักเรียนยืนกับผู้ใหญ่นักเรียนควรทำอย่างไรลูก ถ้ายืนต่อหน้าผู้ใหญ่ นะคะ ยืนต่อหน้าผู้ใหญ่หรือยืนสนทนากับผู้ใหญ่เนี่ยมือจะต้องประสานกันอยู่ระดับเอวแล้วก็ค้อมตัวเล็กน้อยไม่ยืนประจันหน้านะคะนักเรียนจะเออเอียงไปทางซ้ายนิดนึงหรือเอียงทางขวานิดนึงก็ได้นะคะเราไม่ยืนประจันหน้ากับผู้ใหญ่นะคะ ประสานมือไว้ระดับเอวแล้วก็ค้อมตัวเล็กน้อยนะคะอันนี้คือการยืนถ้ายืนปกติยืนธรรมดาหรือลำพังนะคะก็ยืนโดยไม่ ไม่อะไรไม่ไม่ถ่างขานะคะไม่ถ่างขา ไม่แกว่งมือนะคะอ่าอันนี้คือการยืนที่ถูกต้องนะคะ อ่าต่อไปนะคะเมื่อเรายืนแล้วเราก็มาดูการเดินบ้างนะคะการเดินเราก็จะเดินอย่างสำรวมนะคะไม่เดินลงส้นให้เกิดเสียงดังนะคะหรือไม่วิ่งนะคะแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่นะคะถ้าเกิดเมื่อไหร่เดินผ่านผู้ใหญ่นะคะที่กำลังเออ ยืนอยู่นะคะหรือผู้ใหญ่คุยกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะเราก็มันไม่มีทางเลี่ยงแล้วแต่เราจำเป็นต้องผ่านท่านนี่แหละนะคะก็ควรจะปล่อยมือไว้ข้างลำตัวแล้วก็ค้อมตัวเล็กน้อยนะคะเมื่อถึงใกล้ผู้ใหญ่แล้วเรา ก็เดินไปนะคะเดินค้อมตัวไป นะคะ หรือถ้าจะให้ดีก็ขอประทานโทษนะคะขออนุญาตเดินผ่านค่ะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นเสน่ห์ สำหรับเราไปอีกทำให้ผู้ใหญ่เอ็นดูมากขึ้นนะคะ อ่าต่อมานะคะการนั่งนะคะการนั่งก็คือการนั่งตามมารยาทเนี่ยก็มีทั้งนั่งกับพื้นนั่งกับเก้าอี้นะคะหากนั่งเก้าอี้อยู่ตามลำพังเนี่ยนะคะเราก็จะปล่อยตัว นะคะจะปล่อยตัวตามสบายตัวตรงหลังพิงพนักเก้าอี้นะคะเท้าชิดเข่าชิดนะคะแต่ถ้าเกิดว่านักเรียนเออนั่งต่อหน้าผู้ใหญ่ล่ะ เราจะทำยังไงนั่งต่อหน้าผู้ใหญ่ ก็เท้าก็ชิดเข่าก็ชิดอีกเหมือนกันค่ะนักเรียนแต่ควรนั่งด้วยกริยาที่สำรวมตัวตรงหลังไม่พิงพนักนะคะหลังไม่พิงพนักเก้าอี้นะคะ และข้อที่สำคัญคือเราต้องไม่นั่งไขว่ห้างนะคะ สำหรับ กรณีนั่งกับโต๊ะนะคะแต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่นั่งกับพื้น นะคะนั่งกับพื้นก็ควรนั่งพับเพียบตัวตรงนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปเกร็งตัวมากมายผู้ชายก็แยกเข่าได้พองามนะคะส่วนผู้หญิงก็ให้เข่าชิดหากมีผู้ใหญ่นั่งอยู่ด้วยนะคะเอ่อเราก็ต้องทำไมลูกเก็บปลายเท้าให้เรียบร้อยนะคะมือวางประสานกันที่สำคัญก็คืออยู่ในอาการสำรวมไม่ปล่อยมือตามสบายหรือนั่งเท้าแข็งต่อหน้าผู้ใหญ่นะคะอันนี้ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะลูกนะ ค่ะนักเรียนต่อไปนะคะเป็นการนอนการนอนก็คือเป็นการพักผ่อนร่างกายตาม อัธยาศัยหลังจากที่เราเป็นไงคะไปทำกิจกรรมวิ่งเล่นเรียนหรือทำงานบ้านจนเหนื่อยแล้วนะคะเราก็ ต้องพักผ่อนกันนะคะถ้าการนอน ตามลำพังเนี่ยมันก็ไม่มีพิธีการหรือระเบียบ ที่เคร่งครัดอะไรมากเพียงแต่เราก็ควรคำนึงถึงความปลอดภัยนะคะแต่ถ้าเอาตามมารยาทไทยก่อนนอนนะคะก่อนนอนนี่เราต้องล้างมือล้างเท้านะคะล้างมือล้างเท้าล้างหน้าแปรงฟันให้สะอาดทุกครั้งนะคะแล้วก็สวมชุด นอนหลวมๆนะคะหรือชุดที่ใส่แล้วเนี่ยสบายๆนะคะก่อนนอนอาจกล่าวราตรีสวัสดิ์กับผู้ปกครองในบ้าน นะคะ อันนี้คือนอนคนเดียวแต่ในกรณีที่นักเรียนต้องนอนกับบุคคลอื่นล่ะหรือคุณคุณน้าคุณอาคุณป้ามาบ้านแล้วก็ มาเที่ยวบ้านเราแต่เราไม่มีห้องห้องนอนรับแขกอะทำไงคะว่านอนกับเราเพราะเราเป็นหลานใช่ไหมอะก็ กรณีที่ต้องนอนร่วมกับบุคคลเหล่านี้นักเรียนนักเรียนจะต้องทำยังไงล่ะอันแรกเลยก็ต้องหันทางหันศีรษะไปทางเดียวกันนะคะเช่นนอนเตียงก็คือ เขาหันไปหัวเตียงอยู่ทางไหนก็ควรจะหันศีรษะไปทางนั้นนะคะไม่ใช่พอผู้ใหญ่มาเธอให้ผู้ใหญ่หันหัวไปทางหัวเตียงเธอหันหัวมาทาง อ่าปลายเท้าอย่างเงี้ยก็ไม่ถูกต้องนะคะ แล้วก็นอนในท่าที่สบายๆไม่ควรนอนคว่ำหน้านะคะจะทำให้หายใจไม่ออกเนาะ อ่ะ แล้วก็ ควรจะนอนต่ำกว่านะคะศีรษะเธอเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณหน้าอกของผู้ใหญ่นะคะอย่านอนเสมอกับผู้ใหญ่ นะคะ จะเป็นการไม่สมควรนะ แต่ถ้าเกิดว่า เวลาเธอนอนเนี่ยเธอต้องบอกผู้ใหญ่ก่อนนะอ่ะอย่างครู ไปเที่ยว บ้านพี่สาวเนี่ยหลานสาวจะบอกเลยนะนะหนูนอนดิ้นนะอ่ะพอเรารู้แล้วว่า หลานเรานอนดิ้นเราก็หาวิธีแล้วนะคะว่าทำยังไงดึกๆเขาจะได้ไม่ฟาดงวงฟาดงามาหาเรานะคะเพราะนั้นการนอนอ่ะกับ บุคคลอื่นเนี่ยนักเรียนจะต้องบอกก่อนว่าอ่ะ ป้าคะนะคะหนูนอนดิ้นหนูเป็นคนชอบละเมอหนูเป็นคนชอบกรนอ่ะผู้ใหญ่ เขาจะได้ทำไมคะ อ่ะหาวิธีรับมือกับเธอนะคะอาจจะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าไปนอน ข้างล่างละกันนอนอีกทางนึงจะได้ไม่ ไม่ รบกวนการนอนของเธออะไรก็ว่าไปนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องไม่นอนเอาปลายเท้านะคะชี้ไปทางผู้ที่นอนอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ไปนอนก่ายนะคะก่ายผู้อื่นนะคะแล้วก็นอนในตามสบายของเรานะคะแต่ต้องไม่รบกวนผู้ที่เขามาอยู่กับเราด้วยนะคะหรือมานอนกับเราด้วยนะคะอันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงนะคะ ในกรณีที่เเรามีความจำเป็นว่าเออมีพี่ป้าน้าอามาเยี่ยมนะแล้วต้องมานอนกับเราเราก็ต้อง อ่าบอกไว้นิดนึงแล้วก็สำรวมการนอนของเราไว้สักหน่อยหนึ่งนะคะ อ่าต่อมานะคะการรับและส่งสิ่งของนะคะอันนี้เป็นมารยาทที่สำคัญเลยนะคะนักเรียนควรรักษาเอาไว้โดยทั้งผู้รับและผู้ส่งของเนี่ยก็จะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องด้วยนะคะอย่างที่ครูบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะเรื่องมารยาทเนี่ยเพราะนั้นการที่ครูนำคลิป นะคะคลิปวิดีโอเนี่ย ของกระทรวงวัฒนธรรมมาให้นักเรียนดูเนี่ยเพราะว่ามันเป็นรูปแบบสากลนะคะที่ทุกคนต้องทำตามแล้วครูที่เอ่อ หรือผู้แสดงเนี่ยนะคะที่อยู่ในคลิปวิดีโอเนี่ยท่านก็ทำหน้าที่อยู่ที่กระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็ต้องติดต่อกับ ข้าราชบริพารในวังในวังนะคะหรือติดต่อกับพระมหากษัตริย์โดยตรงนะคะเพราะฉะนั้นท่านจะ มีความชำนาญในเรื่องนี้เพราะนั้นครูจึงเอาการไหว้การรับของส่งของนะคะที่ถูกที่ เหมาะสมที่สุดให้นักเรียนได้ดูได้นำไปปฏิบัติเพื่อว่านักเรียนจะได้ไปปฏิบัติให้อย่างถูกต้องนะคะตามแบบแผนเลยนะคะ เพราะว่าอะไรล่ะคะนักเรียนมันเป็นมารยาทนะคะมารยาทอย่างหนึ่งนะคะแล้วเวลาเราไปรับของหรือส่งของให้ผู้ใหญ่เนี่ยนักเรียนนักเรียนก็จะต้อง รับและส่งด้วยความเคารพนะคะ แล้วก็นอบน้อม นะเมื่อจะรับของจากท่านก็ควรจะต้องยกมือไหว้ท่านก่อนแล้วจึงยื่นมือไปรับของนั้นนะคะหากจะส่งของให้ท่านก็ควรจะยื่นของให้ท่านก่อนแล้วก็ยกมือไหว้นะคะเมื่อจะลาท่านก็ให้ยกมือไหว้ลาท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้คือเป็นเรื่องของการรับของสิ่ง รับของส่งของนะคะ มันจะมีสองแบบนะนักเรียน มีอ่า รับของส่งของขณะผู้ใหญ่นั่งหรือรับของส่งของขณะผู้ใหญ่ยืนนะคะในคลิปวิดีโอที่ครูจะ ให้เธอดูต่อไปเนี่ยก็คือเป็นทั้งสองอย่างเลยนะคะ เดี๋ยว เรามาดูกันนะคะว่าการแสดงนะคะการ แสดงเรื่องของมารยาทเนี่ยที่เขาเอานำมาให้เราเนี่ยจะนุ่มนวล นะคะ นุ่มนวลแล้วก็เป็นที่น่าชื่นชมกับใครบ้างแต่ทีนี้ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะคะอ่ะครูขอสั่งงานไว้ก่อนเลยนะคะว่าหลังจากที่เธอทำดูคลิปวิดีโอหรือฟังเรื่องที่ครูพูดไปทั้งหมดแล้วเนี่ยที่ครูบรรยายไปให้เธอฟังทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะครูจะมีงานให้คุณสองอย่างคืออย่างแรก นะคะคุณทำ Google Form แบบทดสอบ Google Form เรื่องนี้ค่ะให้ครูนะคะ อีกงานหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง นะคะก็คือให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอนะคะอัดคลิปการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ และการรับของส่งของผู้ใหญ่ นะคะโดยขอความร่วมมือจากผู้ปกครองของนักเรียนนั่นแหละนะคะให้ผู้ปกครองเนี่ย ช่วย นะคะช่วย เป็นต้นแบบ นะคะช่วยนำแสดงในคลิปนี้ให้ครูด้วยแล้วก็ส่งมาภายในวันศุกร์นะคะเพราะพรุ่งนี้วันที่สิบสองสิงหาคมนะคะเป็นวันอะไรคะลูก วันแม่นะคะพรุ่งนี้เป็นวันแม่ก็คุณแม่น่าจะได้หยุดนะคะอยู่บ้านอ่าเธอก็บอกคุณแม่ขาวันนี้ นะคะหนูเรียน วิชาหน้าที่พลเมืองของครูพัชรีครูพัชรีบอกว่าให้อัดคลิป รับของส่งของจากผู้ใหญ่คุณแม่เป็น ผู้เข้าร่วม กับหนูหน่อยนะคะเพื่อจะได้นำคลิปส่งคุณครูนะคะพูดกับท่านดีๆหรือรอให้ท่านหายเหนื่อยก่อนไม่ใช่มาถึงก็บอกแม่ครูให้งานพวกนี้อ่ะพูดอย่างเงี้ยก็ไม่น่ารักนะคะนักเรียนต้องอ่ะคุณแม่หายเหนื่อยหรือยังคะคุณแม่หายเหนื่อยยังครับอ่ะคุณครูก็ให้งาน มาว่าให้อัดคลิปการรับของส่งของ กับผู้ใหญ่แล้วก็การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์เดี๋ยวคุณแม่ช่วยผมหน่อยช่วยหนูหน่อยนะคะอ่า แล้วครูเขาจะให้ส่งวันศุกร์ค่ะ ครูให้ส่งวันศุกร์ครับอย่างเงี้ยนะคะพูดจาให้มันเพราะๆนะคะผู้ปกครองจะได้ชื่นใจนะลูกนะอ่าเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันนะคะหลังจากจบคลิปแล้วเนี่ย นะคะคลิปวิดีโอของกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยนักเรียนก็ลองไปฝึกทำดูนะคะแล้วก็อัดคลิปส่งมาให้ครูค่ะพบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ